สหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานหลังจากรัสเซียเนี่ยทำการหยุดจ่ายก๊าซให้กับฝั่งสหภาพยุโรปก็มา สามสี่ วันแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้ เรื่องราวของการต่างประเทศหลายเหตุการณ์นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจและถูกจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจรวมทั้งสงครามในยูเครน ยูเครนก็มีการคุยใช้จรวดไฮเทคของสหรัฐอเมริกาถล่มคลังแสงของรัสเซีย ด้านทัพของมอสโกจัดหนักลุยพิชิตดอนบัสตามแผน <coughs> ยูเครนคุยจะเอาจรวดนะครับหลายลำกล้องที่มีพิสัยไกลขึ้นและแม่นยำนะครับซึ่งเพิ่งได้จากสหรัฐอเมริกาถล่มกองกำลังรัสเซียทำลายคลังกระสุนในแคว้น เคียฟซอลทางใต้ของประเทศด้านมอสโกโต้ว่ายิงถูกโกดังเก็บปุ๋ยและที่อยู่ของพลเรือนขณะที่กองทัพรัสเซียเดินหน้าบุกไปในภาคตะวันออก บทขยี้แคว้นโดเนสเพื่อเร่งยึดภูมิภาคดอนบาสให้ได้ทั้งหมดในอีกด้านหนึ่งตัวแทนของกองทัพทั้งสองฝ่ายนัดคุยผู้แทน ยู เอ็น และตุรกีหารือกับความเป็นไปได้ในการปลดล็อกการส่งออกธัญพืชนะครับของฝั่งยูเครน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็อ่วมเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อพุ่งไม่หยุด เก้า จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบน้ำมันทรงตัวนะครับทองคำตอนนี้ปรากฏว่าขยับขึ้น วอลสตรีทปิดลบนะครับนักลงทุนพิจารณาทบทวนข้อมูลนะครับเงินเฟ้อที่ร้อนแรงเกินคาดของสหรัฐอเมริกาโหมกระพือความกังวลว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ตัวเลขดังกล่าวดันทองคำขยับขึ้นขณะที่น้ำมันทรงตัว ตามรายงานคลังเชื้อเพลิงสำรองของฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่ยูเครนก็โกรธจัดนะครับตัดสัมพันธ์เกาหลีเหนือ <coughs> หลังเป็นชาติล่าสุด รับรองเอกราชในสองแคว้นกบฏ ยูเครนตัดสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือในทันทีนะครับไม่นานหลังจากที่เปียงยางประกาศรับรองสองสาธารณรัฐประชาชนแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซีย ทางภาคตะวันออกของยูเครน นับเป็นชาติที่สองจากซีเรียนะครับที่ให้การรับรองเอกราชสองแคว้นกบฏนะครับดังกล่าวตอนนี้ก็ปรากฏว่ากลายเป็นประเทศอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ผวาโดนเอาคืน นะครับ อี ยู อ้อมแอมบอกลิทัวเนียไม่ได้ห้ามรัสเซียส่งสินค้าทางรถไฟในคาลินินกราด สหภาพยุโรปนะครับระบุว่าสินค้าที่ถูกคว่ำบาตรของรัสเซียยกเว้นอาวุธยุทโธปกรณ์ สามารถขนส่งทางรถไฟผ่านดินแดนทางกลุ่มนะครับหลัง เกิดความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับลิทัวเนีย ชาติสมาชิกของ อี ยู ต่อกรณีของลิทัวเนียห้ามส่งสินค้าบางส่วนเข้า คาลินินกราดนะครับดินแดน ที่แยกในทะเลบอลติกนะของฝั่งมอสโกนะครับในขณะที่ความกังวลการตัดก๊าซนะครับก็ปรากฏว่ามีแนวโน้ม เศรษฐกิจของ อี ยู ตอนนี้มืดมนนะครับสหภาพยุโรปนะครับปรากฏว่า อี ยู ยูโร กลับมาอ่อนค่ากว่าดอลลาร์นะครับในรอบ ยี่สิบ ปี <coughs> ค่าเงินยูโรนะครับร่วงต่ำกว่าระดับ เสลักหนึ่งดอลลาร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันสอง ถูกจุด จากแนวเศรษฐกิจ อันมืดมน ของพื้นที่ สกุลเงินเดียวแห่งนี้ และมีความเป็นไปได้ที่จะโดนรัสเซียตัดอุปทานก๊าซธรรมชาติโดยสิ้นเชิงนะครับปรากฏว่าเงินสกุล ยูโรอ่อนค่าเท่ากับเงินสกุลของดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบปี สองพันสอง หรือ ยี่สิบ ปีก่อน ผลจากการที่รัสเซียส่งก๊าซไปยังภูมิภาคยุโรปส่งผลให้เกิดความกังวลว่าจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในกลุ่มประเทศใช้เงินยุโรปยูโรหรือยูโรโซน นะครับในขณะที่ อี ยู ตอนนี้ก็พากันลำบาก นะครับฮังการีกร้าว นะฮะประกาศสภาวะฉุกเฉินทางพลังงานรับมือวิกฤตการขาดแคลนช่วงฤดูหนาว รัฐบาลของฮังการีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับภาวะอุปทานตึงตัวอันเนื่องมาจากมาตรการการคว่ำบาตรของรัสเซียของ อี ยู แม้ตนเองไม่เห็นด้วยโดย เกอร์เกอรียูกรูยัสนะครับผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์เออร์บานแถลงว่าจะยกระดับกำลังการผลิตก๊าซและถ่านหินภายในประเทศและเติมเต็มคลังสำรองก่อน นะฮะฤดูหนาวจะมาเยือนด้าน อี ยู กำลังตัดตัวเองออกจากการนำเข้าพลังงานรัสเซีย นะครับกูยัสบอกกับผู้สื่อข่าวว่า คาดหมายว่าทางกลุ่มไม่น่าจะมีก๊าซเพียงพอตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับหรือเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปและในมาตรการตอบสนองต่อวิกฤตทางอุปทานดังกล่าว เขาได้แถลงแผนเจ็ดขั้นนะครับที่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ในขณะที่นิวซีแลนด์มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่ง นะครับประเทศประกาศแจกแมสตรวจ เอ ที เค ฟรีเตือนโอมิครอนนะครับ เว็บใหม่หนักกว่าเดิม นิวซีแลนด์ประกาศแจกหน้ากากอนามัยฟรีนะครับให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยการตรวจ เอ ที เค ฟรีแก่ประชาชน หลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันและผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่มีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้น จนระบบสาธารณสุขเริ่มเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเกิดการตึงตัว นะครับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ จบคนกร่างฮะปรากฏว่าโจทำกร่างรังแกคนชรานะครับสุดท้ายบอกเลยนะฮะโดนยำสื่อต่างประเทศเผยแพร่คลิปวิดีโอ เตือนสติคนกร่างวัยรุ่นสองคนฮะตามราวีชายชราไม่ยอมเลิกในไต้หวันสุดท้ายคนรู้จักของลุงทนไม่ไหวยกพวกรุมกระทืบจนนอนแน่นิ่งบนพื้น นะครับซึ่งสื่อใน เกิดขึ้นที่สปาแห่งหนึ่งในไต้หวัน เป็นภาพกล้องวงจรปิดพบชายชรากำลังลงลิฟต์เพื่อออกจาก อาคารนะครับคุณลุงรายนี้ปกปิดปิดประตูโดยไม่ทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองคนและเพื่อนสาวกำลังเข้ามาในลิฟต์พอดีทำให้ประตูลิฟต์เกือบหนีบหนึ่งในชายวัยรุ่นนะฮะก็แสดงความไม่พอใจฮะ แล้วก็ทำร้ายลุงสุดท้ายคนเห็นก็มาช่วยลุมยำวัยรุ่นอีกทีหนึ่ง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ทดสอบสำเร็จเรียบร้อยนะครับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาออกมาเผยความสำเร็จทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกสองลูกนะครับที่พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin นะครับเมื่อไม่นานมานี้ท่ามกลางการวิตกกังวลเรื่องของเทคโนโลยีอาวุธไฮเปอร์โซนิกของจีนและรัสเซียที่ดูเหมือนจะล้ำหน้าสหรัฐอเมริกาไปหลายช่วงตัวฮะซึ่งก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาก็ล้มเหลวในการทดลอง นะครับในขณะที่ไวรัลจีนเด็กสิบขวบกรั่งถือมีดนะขู่แทงเจ้าที่หลังถูกสั่งให้หยุดเล่น โอเวอร์บอร์ดนะครับตอนรอตรวจโควิด สิบเก้า กลายเป็นอีกหนึ่งคลิปไวรัลนะครับเมื่อเด็กอายุสิบขวบคนหนึ่ง มีดปอกผลไม้เข้ามาขู่แทงเจ้าที่สาธารณสุขที่กำลังตรวจโควิด สิบเก้า ในนครเซี่ยงไฮ้โดยรายงานข่าวบอกว่าเขาไม่พอใจที่ถูกเจ้าที่คนหนึ่งดุและสั่งให้หยุดเล่นโอเวอร์บอร์ด ระหว่างกำลังรอตรวจนะครับโควิด สิบเก้า ในขณะที่พานาโซนิกทุ่ม หนึ่งจุดสี่ ห้า แสนล้านนะครับตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าแห่งใหม่ในสหรัฐอเมริกา พานาโซนิกผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของญี่ปุ่นประกาศแผนตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าแห่งใหม่ในสหรัฐอเมริกาโดยจะใช้งบลงทุน สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท เลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้การแบ่งแยกแคว้นสองแคว้น นะครับในยูเครนหลังจากที่รัสเซียเข้าทำการยึดครองมานะครับก่อนหน้านี้ซีเรียรับรองทั้งสองแคว้นเป็นประเทศใหม่นะครับคราวนี้เกาหลีเหนือรับรอง อีกสองประเทศนะครับเป็นแคว้นใหม่เช่นกันในฝั่งสหภาพยุโรปยังบอกว่าเป็นแคว้นกบฏฮะตอนนี้ยึดได้เรียบร้อยก็ปรากฏว่าเป็นประเทศใหม่ ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการตามหลักการแบ่งแยกแล้วปกครองในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงทดลองอาวุธไฮเปอร์โซนิก นะครับเพื่อ เผชิญหน้านะครับและแข่งขันกับทางฝั่งของรัสเซียและฝั่งของจีน ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไม่ต้องถามนะครับขึ้นนะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะแย่ลงหนักลง นะครับในขณะที่เงินยูโรของฝั่งอังกฤษนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่สภาวะอัตราเงินเฟ้อนะครับและก็ต่ำที่สุด นะครับหลังจากที่มีการ ตัดเรื่องของอุปทานพลังงานนะครับฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานหลังจากรัสเซียเนี่ยทำการหยุดจ่ายก๊าซให้กับฝั่งสหภาพยุโรปก็มา สามสี่ วันแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นสงครามในยูเครนตอนนี้ฝั่งรัสเซียยังคงชนะอย่างต่อเนื่องการชนะครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะได้รับอาวุธเพิ่มเติม จากฝั่งของสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับของยูเครนแต่จนถึงขณะนี้แนวโน้มที่จะชนะรัสเซียยังคงริบหรี่เต็มที ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองทั่วโลกกำลังย่ำแย่ราคาน้ำมันสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะก่อนการเจรจา นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับซาอุดิอาระเบียนะครับราคาน้ำมันยังคงตึงตัวการบีบเล่นงานเจ้าชายจามานคาชอกสกี้นะครับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีการลอบสังหารผู้สื่อข่าวของ วอชิงตันโพสต์ และก็เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน นะที่สหรัฐอเมริกาเริ่มปล่อยข่าวนะครับให้ Fox News ปล่อยข่าวเล่นงานกำลังส่งผลทำให้เป็นการบีบก่อนที่จะมีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับซาอุดิอาระเบียนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ ยิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก